พื้นดินถิ่นนี้ ดีกว่าที่ไหนๆมีไรนามากกว่าใคร คนไทยทำเองแต่ยังขาดความรู้ ไปโดนเขายั่วเขาหลอก พวกนายทุนชอบหลอกลอก ก็ยอมกันไป หาเงินไม่พอใช้ จนได้ไปยืมไปกู้
ครับขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆใน <coughs> Facebook Live ของกระผมนะครับ Prawit Piromrerk และเตลสนาทเวนเอ็กซ์เรย์กิโลคอปนะครับ Facebook Live ประจำค่ำคืนวันนี้ วันที่สิบหกนะครับเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ก็เหลือตะข้าวดาวเขาก็เหลือเวลาอีก สิบห้าวันเท่านั้นนะครับคือครึ่งเดือนก็จะจบสิ้นฤดูกาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเก่าก็จะจากไปปีใหม่ก็จากมาตอนนี้ก็เริ่มอวยพรกันได้แล้วนะครับยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยทุกสถานีเหมือน อ่าก็อวยพรกันคล้ายๆอย่างนี้ทุกปี <laughs> ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกสถานีติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook Live กันมาอย่างยาวนานนี่เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะครับที่ ดำเนินการไปถ้าสิ้นปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่หกจบแล้วก็ขึ้นสู่ปีที่เจ็ดนะผมก็ดำเนินการ เรื่องของ Facebook Live นำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ฟังทุกยามค่ำคืนนะครับ ไม่ไปไหนอย่างไรสองทุ่มกว่าๆร่วมพบปะเจอเจอร่วมกันส่งข่าวสารร่วมแลกเปลี่ยนร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับวันนี้เราก็ต้องผจญไปกับเรื่องราวต่างๆในโลกของเรานะครับในในวันที่นะ <laughs> ในวันที่ เราต้องผจญสงครามกับเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองนะครับซึ่ง ก็อึกทึกครึกโครมนะครับปลด ไปกันหลายวันและต่อสู้กันนะครับวันนี้ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวว่าเรายึดตรงนั้นได้ตรงนี้ได้มากมายทีเดียวขอบคุณนะครับลูกสาวหลาคุณวันหนิงหนิงสาสารประชาชนลาวนะครับก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ติดตามกันทุกค่ำคืน นะครับแล้วก็ไม่ไปข้อวันนี้เดี๋ยวนำเรื่องราวต่างๆก็สภาพอากาศก่อนหลังจากนี้ไปนะครับก็ ก็จะหนาวบ้างเล็กน้อยนะครับทางภาคเหนือภาคกลางก็อุณหภูมิจะลดลงบ้างเล็กน้อยลมแรงนะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าไปนะครับก็คงจะไม่หนักหนาแต่พี่น้องทางภาคใต้ก็ฝนก็จะน้อยลงนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะขอบคุณนะครับลูกตางลูกสาวลาคุณวันหนิงหนิงตามสาธารณประชาชนลาวไม่รู้ว่าหนาวหรือเปล่านะ <laughs> นะครับสบายดีนะครับสบายดี ทีนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ดเป็นต้นไปกันแล้วกันเนาะก็เริ่ม ตอนเช้าก็จะเย็น แล้วก็ประมาณนี้นะตอนเช้าก็จะเย็นไม่ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ทีนี้ก็ว่ากันไปต่อไปนะครับสำหรับ เรื่องของสภาพอากาศเรื่องของน้ำนะครับน้ำก็ ก็มีเพียงพอแล้วล่ะสำหรับประเทศไทยนะครับเรามีน้ำเพียงพอทุกทุกเขื่อนที่เก็บได้ตอนนี้นะครับก็พอเพียงสำหรับในการใช้น้ำในฤดูแล้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องที่ทำนาปรังนะครับที่บ้านนี้ก็ทำนาปรังนะครับก็แก้ไขทำนาปีและเก็บเกี่ยวกันแล้วในย่านนี้นะครับแต่ยังไม่หมด กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ปีนี้ก็ได้ข้าวดีกันพอสมควรนะครับไร่หนึ่งก็ ที่บ้านนี้ก็ได้ตันกว่านะครับตันกว่าก็คือพันกว่ากิโลก็แล้วกันนะซึ่งตามปกติแล้วมันไม่ได้นะครับมันได้ตั้งเจ็ดร้อยหกร้อยกิโล <laughs> ต่อไร่นะครับ ก็คืออย่างที่ผมเรียนแล้วการทำนานั้น <coughs> ค่าจ่ายนั้นเป็นไร่ครับก็คิดเป็นไร่แต่ว่าเวลาขายข้าวนั้นขายเป็นกิโลถ้าทีนี้ถ้า ไอ้หนึ่งหนึ่งไร่นะครับค่าจ่ายมันก็ต้องประมาณ สี่พัน บาทเดี๋ยวเราสมมติเราได้ข้าวแค่ ครึ่งตันนะครับครึ่งตันก็คือห้าร้อยกิโล ถ้าตันละ แปดพัน เราก็เพิ่งได้ตังค์ สี่พัน บาทเองนะครับต่อไร่ นะครับเพราะเวลาค่าจ้างค่าไถค่าคาดค่าหว่านค่าปุ๋ยการจ่ายปุ๋ยอะไรต่างๆก็จ่ายเป็นไร่นะนะครับขอบคุณพี่เสด้วยนะครับพี่เส <laughs> นะครับประมาณนี้ดังนั้นได้ขาดทุนดังนั้นถ้าจะทำนาแล้วไอ้ได้กำไรนะครับไอ้ได้มากกว่าทุนก็หมายถึงว่าผลผลิตของท่านต้องได้ หนึ่งไร่ต้องมากกว่าหนึ่งตันนะครับหรือหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลนั่นเองต่อหนึ่งไร่นะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็คือไม่พอกับต้นทุนที่ท่านลงไปนะอันนี้ก็นี่คือเรื่องของราวของชาวนาที่ผมรายละเอียดย้ำซ้ำเติมแล้วก็แจ้งข่าวกล่าวบอกกันตลอดปีนี้ก็ที่บ้านก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำนาก็คือได้เกินกว่าพันกิโลนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ตันละประมาณ แปดพัน บาทนะ แปดพัน บาทได้เกินเกินได้หนึ่งไร่หนึ่งหนึ่งตันก็ได้ แปดพัน หักค่าใช้จ่ายไปตั้ง สี่พัน นะครับก็เหลือแค่ สี่พัน สี่พัน นี้ก็ต้องเก็บไว้เป็นทุนในการทำครั้งต่อไปในนาปรัง <coughs> ที่จะถึงก็เดือนมีนา ก็ต้องเก็บตังไว้ในการใช้จ่ายในการที่จะกาไถกาคลาดกาหวานในฤดูกาลหน้านะมันไม่ได้มีตังเหลือมากมายเราทำไม่กี่ไร่ เอาไร่เจ็ดไร่ <laughs> ได้เจ็ด เกือบเจ็ดตันกันนะได้เจ็ดตันหกไร่นะก็ ก็พอพอมีทุนเหลือที่จะไปทำในครั้งต่อไปถ้าครั้งต่อไป มาเจอปัญหาแดดร้อนจัดหรือว่าน้ำไม่พอ ผลผลิตตกต่ำขึ้นมาเจ๊งอีกแล้ว <laughs> นี่คือวิถีชาวนาเล่าสวนกวางนะครับเอาอย่างไงก็เดี๋ยวให้ดูข่าวสารจาก World Forum ในค่ำคืนวันนี้สถานการณ์ใน <coughs> ในกัมพูชานะครับเราก็เล่าสวนกวางทุกค่ำคืนนะ ผม เดี๋ยวผมเปิดไม่รู้ว่าติดขัดอะไรนะครับระบบระบบ <laughs> ระบบติดขัดเหลือเกินช่วงนี้ของผมไม่รู้ว่าเราอาจจะเดี๋ยวนี้คือระบบมันบางอย่างนะมันใช้ฟรีมันไม่ได้นะมันต้องเสียตังค์ต้องเสียตังค์มั่งอะไรมั่ง ที่ระบบมันจะต้องมาทำให้เราติดติดขัดขัดในการ <coughs> ในการใช้งานนะฮะไม่สามารถใช้งานได้ตาม เป้าหมาย <laughs> นะครับวันนี้นะครับก็ดูข่าวสารจาก World Forum ในค่ำคืนวันนี้เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับ ไทยกัมพูชานะ ในโซเชียลกัมพูชาวันนี้นะครับกำลังระบุว่าเป็นคลิปหรือภาพ เอ ไอ นะครับจากสยามผู้ไม่หวังดีนะครับกรณีคลิปล่าสุดทหารไทย เข้ายึดคืนพื้นที่ช่องงานมาได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> พร้อมเชิญธงชาติไทยปักบนดินแดนอธิปไตยนะครับก็คือ คือกัมพูชานี่พอเราทำอะไรได้สำเร็จก็ตามหรือไม่สำเร็จก็สำเร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่านั่นมันภาพ เอ ไอ นะก็คือพยายาม ปลุกปลอบปลุกปลอบแล้วก็ ปลุกปลอบตัวเองนะครับปลุกปลอบตัวเองกันนะวาหันเนี่ยปลุกปลอบตัวเองกันว่า อย่าเพิ่งเชื่อนะนั่นคือภาพ เอ ไอ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยากภาพนิดนึง นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับในกัมพูชานะครับกลุ่มนักเคลื่อนไหวตั้งคำถามถึงฮุนเซนนะครับวันนี้นะครับบอกว่าหนึ่ง สกายเน็ตนะครับระบบป้องกันไปทางอากาศอยู่ที่ไหนหลังจากไทยบอมหนักนะครับก่อนปะทะรอบแรกฮุนเซนบอกไม่กลัวเครื่องบินรบสยามเพราะถึงเพราะมีระบบป้องกันที่เรียกว่าตาข่ายฟ้านะครับก็คือหมายความเครื่องบินมานี่ก็มีระบบป้องกันสามารถยิงถล่มได้เลยเครื่องบินไทยแต่วันนี้ ไม่เห็นมีระบบนี้ที่ที่ฮุนเซนคุยไว้ในการรบครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ปรากฏว่าก็เลยต้องถามนะเจ้าเขมรก็ต้องถามมันอยู่ไหนไม่เห็นเราออกมาป้องกันใน เอฟ ที่บอกเลยเป็นของไทยเลยนะฮะ นะครับข้อสองนะครับทางกลุ่มนักเคลื่อนไหว <coughs> ตั้งคำถามถึงฮุนเซนว่าถึงแม้ ถึงแม้ในกัมพูชานะครับทางการจะออกมาปฏิเสธการเสียพื้นที่รุกล้ำอธิปไตยไทยที่เนินห้าร้อยหกเจ็ดเจ็ดตาควายแต่กลุ่มเคลื่อนไหวมองว่า ภาพที่ถูกโพสต์จากทางการไทยไม่ใช่ภาพ เอ ไอ แต่เป็นภาพจริงนะครับ คือที่เราใต้นู้นใต้นี่นะครับเขาก็บอกทางทางการของ กัมพูชานะครับบอกว่านั่นคือภาพ เอ ไอ ที่ประเทศไทยสร้างขึ้นนะครับแต่เพิ่งตกใจมันไม่ใช่ของจริงนะครับ แต่ว่าชาวเน็ตต่างๆเขาก็มาดูข่าวสารในประเทศไทยเราก็ เดี๋ยวนี้มันข่าวสารมันมันบังคับกันไม่ได้นะมัน มันสามารถดูได้ทั่วโลก อยู่ที่ไหนก็สุดแล้วแต่นะคนในกัมพูชาเองก็อาจจะถูก เขาเรียกว่าถูกปิดกั้นด้วยระบบอะไรต่างๆก็สุดแล้วแต่แต่พี่น้องชาวกัมพูชา ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับก็จะปิดกั้นไม่ได้ <coughs> ก็จะได้เห็นภาพของประเทศไทยที่ประเทศไทยลงไปนะว่าอย่างนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับและเข้ายึดพื้นที่ห้าพื้นที่เนินหน้าร้อยเจ็ดเจ็ดตาควายอะไรต่างๆเนี่ยนะ ข้อสามนะครับฮุนเซนกำลังถูกมองว่าทำงานไม่เป็นนะครับหลงอำนาจและไม่มีคนเก่งที่ไว้ใจได้ปรึกษาในการทำสงครามก็สงครามรูปแบบใหม่นะ อันนี้ก็คือคนเขา คนของเขารู้สึกมีความรู้สึกว่าเอ๊ะรบยังไงประเทศไทยถล่มเมาถล่มเมานะเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วแต่อยากจะรบอะไรประมาณนี้นะอันนี้เขาเริ่มฉลาดแล้ว ทีนี้คนคือพอรบหลายๆวันเข้าติดได้ก็อาจจะเชื่อข่าวสารพอนานไปนานไปเอ๊ะมันไม่ใช่นี่หว่าขอบคุณนะครับท่านนำไปแยมโปนะ อ่านี่มันไม่ใช่นี่หว่านะมันเอ๊ะมันบอกบอกว่าชนะแล้วชนะแล้วยึดตรงนั้นได้นะครับไล่ตีทหารกับไทยไป เสียชีวิตไป สี่พันกว่านายนะครับ ทหารไทยเสียชีวิตมากลงภาพ fake news ลงภาพปลาปลอมนะครับให้เห็นว่าโอ้ขนทหารขนซากศพของคนไทยนะครับไปทิ้งให้พ่อแม่พี่น้องรู้ ก็คือเขาพยายามบอกข่าว fake news ก็เรียกข่าวปลอมนะครับไอ้คนคนกัมพูชาที่ติดตามข่าวด้านเดียวก็จะรู้ว่าเออโอ้โหเราเก่งมากเลยเรา สามารถชนะประเทศไทยได้นะครับ อันนี้เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับทหารไทยนะครับก็ยึดคืนพื้นที่เจ้างานมาได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพร้อมเชิญธงชาติปักบนดินแดนอธิปไตยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะเป็นทางกัมพูชาก็บอกว่าเป็นภาพ เอ ไอ อีกนะเป็นภาพที่เป็นภาพที่ประเทศไทยสร้างขึ้น นะครับนี่คือ ตาไทยก็ที่จ้องงานมาได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ เมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกานี่เองนะ ที่ทหารไทยก็ยึดพื้นที่เจ้างานไม้นะครับแต่เราเพลงชาติแล้วไม่ไป อันนี้ก็ต้องขอ ชื่นชมนะครับและก็ขอให้กำลังใจกับทหารของเรานะครับ ที่ได้ ต่อสู้นะครับ เอาผืนแผ่นดินคืนกลับมานะครับที่ถูกพม่ารุกล้ำนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับสามข้อว่าที่ไทยต้องการเห็นนะครับในวันนี้กระทรวงการต่างประเทศนะครับแถลงยื่นข้อสามข้อเสนอเพื่อหยุดยิงกัมพูชานะครับย้ำประกาศชัดเจนและจริงจังจริงใจนะครับขณะที่กองทัพ สำทับสำทับในรายละเอียดนะครับพ่วงเก็บกู้ระเบิดด้วยนะครับสามข้อที่ไทยต้องการเห็นจากกัมพูชานะครับวันนี้หนึ่ง ฝ่ายกัมพูชาจะต้องประกาศหยุดยิงก่อนสองการหยุดยิงจะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างและต่อเนื่องนะครับสามฝ่ายกัมพูชาจะต้องร่วมมือ นะครับร่วมมือ ในการเก็บกู้ระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจนะครับมันจะได้สักข้อไหมเนี่ย นะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้สักข้อนะที่ผ่านผ่านมานะครับ ทีนี้ประเด็นกังวลนะครับประเด็นกังวล ประเด็นนักท่องเที่ยว นักเดินทางกังวลนะครับข้อมูลรั่วสู่สแกมเมอร์ ลบแอปนะครับทริปชี้แจงเกี่ยวกับความร่วมมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชา ทั้งนี้เราได้รับทราบถึงความกังวลของผู้ใช้บริการนะครับจึงได้รับความร่วมมือดังกล่าวแล้วโดยทันทีและขอยืนยันว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ครับวันนี้ช่วงนี้ก็ นี่ก็คือเป็นการยืนยันนะครับ ว่าเราสามารถยึดทหารไทยนะครับยึดของได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับข่าวมีมูลความจริงหนึ่งนะครับณขณะนี้นะครับเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วเวิร์กฟอรัมข่าวสารต่างประเทศได้ลงไว้นะครับว่า ข่าวมีมูลความจริงนะครับก็คือทหารเขมรขาดแคลนเสบียงตั้งแต่ตั้งแต่แนวชายแดนเกาะกงบึงตะกวน ยืนยันจากโพสต์และ ขอยืนยันจากการโพสต์ขอและหาวิธีส่งเสบียง ล่าสุดทหารเขมรนะครับหนีทัพสองนายเหตุผลไปหาอาหารหลงทาง นะครับสอง เอฟ สิบหก ยอนไก่เข้าเข้าเป้าสำคัญในวันที่ สิบสี่ สิบห้า ธันวาคมเขมรออกมาประนามและบอกว่าใช้กำลังเกินเหตุ นะนี่ก็ว่าไปนะ ก็มันไม่ใช้กำลังอย่างนั้นมันก็ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ไหวก็ลบแป๊บ อ๋ออันนี้ก็ว่ากันไปข่าวดังในเวียดนามนะครับ กัมพูชาเรียกร้องให้ไทยยุติการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก กัมพูชาประนามการโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบิน ขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทยนะครับโดยวิจารณ์ว่าเป็นการใช้กำลังเกินกว่าเหตุก็ไม่เกินนะครับ ไม่เกินมีเครื่องมือแล้วไม่ใช้ก็ดีนะครับแต่ ถูกตำหนินะครับ มาชั่วโมงที่แล้วนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีของไทยนะครับอนุมัติงบกลาง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก บาทรองรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้ทหารบกทหารเรือตามกลาโหมเสนอนะครับ ก็ต้องจ่ายตังค์อีกเยอะนะครับในการสู้รบกับเขมรครั้งนี้นะครับ เอาอีกไหมเดี๋ยวโอนให้อีกว่า <laughs> มีคนคอมเมนต์เข้ามานะอยากอยากขอจบนะครับ วันนี้ก็ประกาศแจ้งเตือนจากแม่ทัพภาคสองนะครับอันตรายนะครับขณะนี้ เมื่อหกชั่วโมงที่แล้วนะครับกับข่าวสารจากเวิลด์ฟอรัม ประกาศแจ้งเตือนจากแม่ทัพภาคสองนะครับบอกว่าอันตรายขณะนี้นะครับพบวัตถุสงสัย จากซากโดรนนะครับและวัตถุที่ตกจากโดรนในพื้นที่พลเรือนไทยมีการดัดแปลงเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะครับอาจทำงานได้ ทั้งจากถูกแรงกระแทกและระบบการสั่งระเบิดจากระยะไกลรวมทั้งระบบไฟฟ้าติดจนทำให้เกิดการระเบิดห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดให้รีบ ออกห่างนะครับจากจุดพบเห็นและแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ก็คือเราทุกรูปแบบนะครับก็เอา มา จอดจอดทิ้งทิ้งคนเยอะคนไปเห็นก็พร้อมระเบิด เป็นดีนะเราก็ทำกันไปนะครับ นะครับวันนี้น่ายินดีนะครับคุณวันนิ่งอยู่สาธารณรัฐประชาชนลาวนะขณะนี้นะครับก็ เป็นแฟนคลับของเราที่ลาวนะครับบอกว่านี่ลาวนะครับช่วยไทยมอบเงิน หกจุดสาม ล้านบาทนะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้ของไทยนะ นี่ก็ไอ้น้องลาวเรานะครับ มิตรภาพที่ดี ไม่รู้จะมีคนกล่าวมาไม่รู้จะมีคนลาวมาอ่านไหมแต่ขอบคุณมากใจช่วยไทยไว้พวกเราจะไม่ลืมน้ำใจแน่นอนนะคุณวันหนิงๆรับทราบนะครับ ว่าก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวลาวนะครับ ที่ได้มอบเงิน หกจุดสาม ล้านบาทนะครับให้กับการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้นะครับของไทยโดยเฉพาะที่หาดใหญ่สงขลานั่นเองนะครับ เขมรอ้างจับกุมทหารสยามหนีทัพได้สองนายนะครับออกมายอมรับทหารหนีทัพคือทหารเขมร ไม่ใช่ทหารไทยนะครับทหารไทยไม่มีหนีทัพแล้วครับ สู้ตายกาสนามทุกรายนะครับโดยรักชาติรักแผ่นดิน เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับทหารไทยไม่มีการหนีทัพแน่นอนนะครับ ไอโอของเขมรนะครับปลุกปั่นจิตสำนึกความเป็นเขมรในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยนะครับที่ติดเขมรโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ อยากให้ทหารหรือพลเมือง เอ็นก้าวข้างเขมรนะครับบทความอ้างปลุกไอโอเขมรนะครับปลุกปั่นเรียกจิตสำนึกความเป็นเขมรในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทย ที่ติดเขมรนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ในเขมรเยอะนะทางนี้นะ อยากให้ทหารหรือพลเมือง เอ็นก้าวข้างเขมรหน่อยนะครับบทความอ้างว่าสงครามเพราะไทยอยากกำจัดเขมรสุรินทร์หรืออ้างว่า อ้างร่างทหารสยามมีกองทหารเกียรติยศแต่ทหารสุรินทร์ถูกปฏิบัติไม่ดีนะ <laughs> สนุกกันใหญ่นะครับ ประเด็นที่กัมพูชานำเสนอข่าวไอโอนะครับอ้างผลกระทบใช้ภาพเด็กนักเรียนและผู้อพยพจากสงครามสองอ้างบินรบไทยโจมตีในแนวลึกเข้าไปถึงเจ็ดสิบสองกิโลเมตรใกล้ๆผู้ลี้ภัยสามอ้างไทยเสนอข่าวปลอม ยึดตาควายนะครับสี่รายงานไทยสูญเสียหนักเกิน สี่พัน กับ อ่า สี่พัน นะครับกำลังขอเจรจาห้าห้างไทยสมัครบัญชีโซเซอะไรเนี่ย บัญชีโซเชียลภาษาเขมรปั่นให้แตกแยกเกลียดผู้นำนะครับ โฆษกรัฐบาลกัมพูชานะครับกล่าวหาไทย เรื่องนี้กล่าวหาไทยนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ในการกล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันที่สิบหก ประเทศไทยได้สร้างบัญชีปลอมจำนวนมากนะครับโดยใช้ชื่อและตัวอักษรภาษาเขมร เพื่อบ่อนทำลายฝันกำลังใจและความเป็นเอกภาพของชาวกัมพูชา นอกเหนือจากสงครามด้วยอาวุธ จากการแดนกัมพูชาประเทศไทยใช้สงครามวิทยาผ่านสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงนะครับ เป็นทางการไม่เป็นทางการเพื่อบ่อนทำลายขวัญกำลังใจและลดทอนจิตใจของกองทัพ และประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามจิตวิทยาของไทยมุ่งปลุกปั่นทำลายขวัญกำลังใจและบ่อนทำลายความเป็นเอกภาพระหว่างประชาชนกับผู้นำ ประเทศนะนะครับนี่ก็คือ การแถลงข่าวของโฆษกรัฐบาลกัมพูชานะก็บอกว่าประเทศไทยพยายาม สร้างข่าวนะครับปลุกปั่นในไอ้ชาวกัมพูชาเกลียดผู้นำว่าเนอะนะว่ากันไป กัมพูชานะครับเสียนุวิวตามหาชาวอังกฤษนะครับ ก็ เหตุว่าคอม มาคอมเพล็กซ์อุตสาหกรรมพนมเปญในเสียนุวิวถูกสอบสวนคดีฉ้อโกงออนไลน์ จับกุมผู้ต้องสงสัยสามสิบแปดรายนะ สื่อกัมพูชารายงานว่าตำรวจแห่งชาติจะได้ดำเนินการสอบสวน ร่วมตามกฎหมายที่คอมเพล็กซ์ อุตสาหกรรมกัมพูชาเนี่ยคอมเพล็กซ์คอมเพล็กซ์นี้เนี่ยไอ้แก๊งแกมเมอร์ไอ้ ไอ้บ่อนคาสิโนอะไรต่างๆนะประเทศไทยเราอยากได้จังไอ้เนี่ยไอ้คอมเพล็กซ์ทั้งหลายที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นไปได้แล้วก็ พอทำแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดนะ ทหารไทยยึดอาวุธทหารกัมพูชาซึ่งเป็นอาวุธจากจีนนะครับอันนี้ก็ สามารถยึดได้นะท่านดูนะเยอะแยะมากมายทีเดียวนะไม่ได้ไม่น้อยน้อยไม่น้อยเลยนะ ไม่น้อยเลยนะครับที่เรายึดได้นะ ผมว่ายึดได้แล้วก็อย่าเพิ่งปากเก็บอะไรมัน ให้มันเสียเวลานะครับก็ยิงกลับไปเลยนะครับถ้าใช้ได้นะครับถ้าใช้ได้ใช้เป็น หรือก็ขอความร่วมมือในการใช้นะครับแล้วก็ เนี่ยครับไม่ต้องมาเก็บหรอกครับเสียเวลา ใช้อาวุธที่ยึดได้นี่นะครับยิงเลยนะครับยิงไปเลยไม่ต้องมาเก็บไว้มัน จะขนไปขนมาเดี๋ยวระเบิดใส่เอาอีก นะครับเมื่อได้ของมาแล้วก็ไม่ควรไว้ครับจัดการยิงใส่พี่น้อง ทหารทหารเขมรเลยนะเพราะเขาทิ้งไว้เราแล้วทิ้งอาวุธไว้เราแล้วหนีไปหมดแล้ว นะครับก็ ทหารไปนะครับรอเจ็ดพันสองยึดอาวุธสัญชาติจีนจากกัมพูชาได้เป็นจำนวนมากบนเนินห้าร้อยนะครับ ภายหลังปฏิบัติการยึดพื้นที่สำเร็จนะอันนี้เราก็ ก็ไม่ต้องเก็บนะครับผมเข้าใจว่าไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บเลยใช้อาวุธนี้นะครับยิงเขมรไปเลยนะครับ เราศึกษาก็คงไม่ยากครับผมว่าสำหรับทหารไทยเรานะ สามารถเรียนรู้ในกองประเดินเตินตึกนะครับยิงให้หมดเลยครับไม่ต้องจะแบกกลับบ้านนะเป็นภาระ นะครับเพราะมันยังใช้การได้ดีนะก็ยิงยิงใส่เขมรนั่นแหละครับเจ้าของอาวุธนะครับอ๋อว่ากันไปนี่ผมก็ สนับสนุนหน่อย <laughs> เพราะเรายึดได้แล้วนะครับไม่ใช่มาแบกกลับบ้านอีกแล้วอยู่ที่เนินห้าร้อยนี่มันไม่ใช่ง่ายนะครับผมเรียนได้เลยว่าจากการขึ้นลงการเอามาได้ลำบากเป็นภาระทหารทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวใช้ยิงตะลมไปนั่นนะครับยิงไปเรื่อยนะ อ่านี่ก็ว่ากันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกันใหม่นะครับในเรื่องราวต่างๆของ <coughs> สงคราม บอกให้สงครามนะครับก็ให้ ก็ยังเกิดต่อไปนะครับเราติดตามกันไปความเคลื่อนไหวใจว่าน่าจะอีกไม่กี่วันนี้แหละน่าจะ น่าจะต้องยุติสงครามนี้ลงไปนะเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วกันเนาะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทุกท่านนอนหลับกันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ไม่ไปไหนอย่างไรแล้วสองทุ่มครึ่งไปอย่างขอบคุณท่านสามารถด้วยเนาะท่านสามารถอุดมทรัพย์แก่งคอยนะนะครับขอบคุณนะครับท่านสามารถสบายดีนะ
พื้นดินที่นี้ ดีกว่าที่ไหนๆมีรายได้มากกว่าใคร คนไทยทำเองแต่ยังขาดความรู้ ไม่โดนเขายั่วเขาหลอก พวกนายทุนชอบออกลอก ก็ยอมกันไป หาเงินไม่พอใช้ จนได้ไปยืมไปกู้ ดอกเบี้ยบานกว่าจะรู้ หนี้สินรุงรัง ได้เวลาเปลี่ยนวันนี้ เริ่มให้มีชีวิตใหม่ เลิกจนเลิกยืมใคร ต้องพึ่งตัวเรา เรียนศึกษา มาทำให้เกิดปัญญา มาเล่าเรียนวิชา วิชาแก้จน มาเอาความรู้ แล้วไม่ต้องเดินหางานวน มหาลัยจะสอน ให้คุณด้วยปัญญา มหาลัยชีวิต เรียนแล้วไม่อดตายเป็นต้นกล้าพันนาราย ให้คนเป็นคนมหาลัยชีวิต มหาลัยแห่งปวงชน ก็เพื่อเราทุกคน ชุมชนเข้มแข็งมหาลัยชีวิตเรียนแล้วอยู่ยังมีศักดิ์ศรี กินดีอยู่ดี มหาลัยของเรา